โตผมเลยหือ
โคตรโพย
แดงขาลายเด้อครับผม
เป็นใหญ่เต็มที่รุ่นนี้
ขา ดอกนี้ไหม
ขา
ขาไหม ดอกงามเนาะ ขาแข็งดีเด้อ
โอ้
เห็ดเฮาครับ ส่วนมากครับตระกูลเห็ดเผิ่งคือเก่าครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจอกันนะครับผม เจอกันกับเฮาสองคนนะครับมื้อนี้
จ้า
ขึ้นภูเก่านะครับผม
ค่ะ
ล่าเห็ดเนาะ เข้าป่าล่าหาเห็ดพี่น้อง มื้อนี้ก็ยังอยู่บ่อนเก่านะครับผม จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ อำเภอบุณฑริก
ค่ะ
มื้อนี้ก็ฝนคือเก่าเด้อครับผม มื้อนี้ฝนคือเก่า เมื่อวานนี้ก็ฝน เจอฝนทุกมื้อเลยครับ ฝน บ้านเพิ่นฝนตกดีอีหลี เดี๋ยววันนี้เฮามาลุ้นกันพี่น้องว่าเฮาสิได้เห็ดหยังเนาะ กะ
เฮาก็มากับน้อง
แม่นครับผม
มนต์เสน่ห์คนบ้านป่ากับบ่าวลานนอนนาเนาะค่ะ นะครับ พี่น้อง ผม เฮาก็แยกกันหาล่ะค่ะ
ครับ ครับ
จ้ะ
ไปนำกันทุกมื้อแหละ ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ
ค่ะ
พาพี่น้องไปเดินป่านำกันครับ หาเห็ดนำกัน พาพี่น้องลุยกันเลยครับ
ไปเดินดอกแหลก
แดงซี่หรือแดงขาลาย
แดงขาลาย
ดิน ดอกตัวนั้น
ดอกกำลังบานเด้อจ้ะ หัก
เพชรคูกำลังงามเลย
พี่น้อง
ขาไหม ฝนก็ดินซอแซซอแซเนาะ
ฝนตกดี
ตกทุกมื้อพี่น้อง ฝนบ้านเพิ่นตกทุกมื้ออีหลี เห็ดหยัง เห็ดผึ้งอะไร หลายดอกอยู่ดอก
เป็นหมู่เลยตัว
เป็นหมู่เลยนะ เมื่อวานไปเก็บเห็ดเผิ้งเขานี่ดอกนี้เหยียบเลย
นี่ก็แกงแซ่บคือกันจ้ะ
เห็ดเผิ้งเขา แกงหวานคือกัน ทำไม โอ้ ผีทั้งผีก็มี
เป็นหมู่เลยตัว
ฝนบ่ตกใส่นี่ โอ้ ได้งามแฮงเมื่อวานพี่น้อง บางทีเก็บมากกว่าเฮาสิมาฮอดห้องเนาะ ขี่รถขี่ลาทางก็บ่ได้ว่าทางดี กระทบกระแทก แต่สิมีเสียหายแน่พี่น้อง อาจจะบ่ได้ทุกดอก
เป็นหมู่ดี แกงหวานคือกันเด้อจ้านี่
บางคลิปอาจสิเว้าเสียงค่อยๆเด้อพี่น้อง เพราะว่า เป็นแต่เนื้อเนี่ยนี่เนาะ เห็ดเผิ้งนี่เนาะ
แกงหวานเด้อค่ะพี่น้อง แกงแซ่บเด้อ เห็ดบดดินเด้อพี่น้อง โอ้
งาม
แดงขาลายงามๆเลยค่ะ เฮ้ย ขา
นี่ลายดอกเลย นี่ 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 นี่
โอ้ย เป็นหมู่เลยตัวนี้เนาะ ปาดขา ปาดขา นอนเกิดเลยเพิ่นนี่
เห็ดขี้คร้าน
ขาใหญ่
ขาใหญ่ครับ
เห็ดผึ้งแดงขาลายเด้อค่ะพี่น้อง
จะดอกงามๆเนาะ
ดอกกำลังพอดีแกงเลย มักแต่ขาเพิ่นนี่แหละ
ขาแม่
แซ่บนำขาเพิ่นนี่แหละ เอ้ย
ขาเห็ด โอ้ โตนเลย ดอกนี้นี่
ปาด นัมเบอร์วันเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> งามแฮง
เปิด เปิด
สอง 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 สอง
แดงขาลายเด้อครับ
เป็นอยู่สี่ดอก นี่ดอกใหญ่เพิ่น เพิ่นใหญ่เต็มที่ ขา เพิ่นก็รุ่นนี้แหละ
ขายาวอาดลาด สมบูรณ์ดีครับ คือห้อยถืกเหยียบเนาะ
แล้วเขาเหยียบเลย โอ้โห หัวหลุด <laughs> โอ้ ลูกน้อยเพิ่นแหม
น้อยบักอย่างหลายเนาะ
ลูกน้อยเพิ่นนั่นแหละ
หัวหลุดไวๆเลยครับ เห็ดตัวนี้
เนาะ
หัวหลุดไวครับ ลูกน้อยก็หลาย
อุ้ย ปาด
แดงขาลายงามๆเลย
งามแท้ กำลังพ่น ลูกน้อยเพิ่น
หลายดอกเด้อ อู้ ดอกหนึ่งเพิ่นบ่ ขวามือนะ นี่เปิดแล้ว อู้
ลูกน้อยเพิ่นหลาย โอ้ย โอ้ย หัวหลุดจ้อย
หัวหลุด หัวหลุดไวๆ
จูนก็บ่ได้
ลูบหัวเล่นบ่ได้ ต้องเห็ดตัวนี้หลุดเลย
เห็ดบดดิน
เห็ดบดดิน
เป็นกอเลย
เห็ดบดดินนี่เขาว่าเอาไปต้มใส่มาม่าเด้อพี่น้อง แซ่บๆ เขาว่า
แกงกะแซ่บ
หมู่เพิ่นที่เขาไปเฮ็ดนะ
เขาแนะนำมา
แม่น เขาแนะนำมา แดง ขาลาย
สามดอกเพิ่น เห็ดนี่เพิ่นมื่นเนาะ จับยาก
ถืกน้ำเด้
ถืกน้ำ ถืกฝนละมื่นมื่น
บดดิน ปกติเกิดเขาก็จะเกิดจังซี่แล้วเนาะ เกิดเป็นหมู่
โอ้
เกี่ยวเห็ดหมู่นี่แล้วไปลวกใส่มาม่ากินมื้อแลง
เห็ดบดดินเนาะค่ะ
ขาอวบดีเนาะ เห็ดบดดินพี่น้อง เนี่ย ขาบวบๆ เลย
แกงแซ่บเด้อจ้ะ เห็ดบดดิน
นี่มื้อแลงเลยพี่น้อง สิไปลองใส่มาม่า
แลงกินมาม่า
มาม่า มาม่าคับเนาะ คือสิแซ่บ เอ้ย งาม
แกงเป็นเห็ดรวมเนาะ
แกงเป็นเห็ดรวม
งามคัก กำลังดันใบตองขึ้น อุ้ย
พอแล้วจ้ะ มนต์เสน่ห์
มนต์เสน่ห์พอยังเนาะ พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว
ละโงกแท้ๆ
บ่แล่นแล้ว ลูกเขาแล่นแล้ว มนต์เสน่ห์พ้อเห็ดละโงกแล้วว่าพี่น้อง เก็บเห็ดบดดินนี่ละ
บดดินนี่แหละ
เป็นก้อนเลยพุ่นน่ะ
อุ้ย พี่
เป็นก้อนเลย
จุ่มเลย ออกเป็นหมู่เลยตัวเนาะ
หมู่เลย จุ่มไปเลย
เป็นหมู่เป็นก้อน
เสียงนกฮ้อง ขา
ห้อยเพิ่นเหยียบเบิ่ง
ห้อยเพิ่น ห้อยเจ้าของบุ
เหยียบปีด
ขาใหญ่
เสียดายแท้ อู้ย
เพิ่นก็คือสิตกเลยเนาะ เหมือนฝนจะตก ดอกน้อยๆ เนี่ยก็มี มาเจอกันเบิดสุคนเลยพี่น้อง อิหยัง อันนี้ลูกมนต์เสน่ห์ ใหญ่ส่ำแม่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวเราก็สิพักกินข้าวกันเด้อครับผม กินข้าวแล้วจั่งสิออกหาต่อเนาะ เห็ดกะหมานได้ทุกคน
เห็ดมนต์เสน่ห์ โพดโพอีกแล้ว
โพดโพ หมู่เดียวจักดอกนี่เธอ
10
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้ 13 13 13 13 ดอก อันนี้ของไผ ของ
มนต์เสน่ห์
ของมนต์เสน่ห์ เอาของลูกชายเขา เก่งครับ ลูกชายมนต์เสน่ห์ เออ นี่ เห็นว่าให้เก็บมาให้อ้ายนี่เด้อนี่ น้องนี่แหม่
หนูก็เก็บมาล่ะ
อ้ายอยากได้นี่
หนูไม่ทายได้ เก็บมาสามดอกจ้ะ
เก็บมาให้อ้ายนี่เด้อ
จ้า
ไปกินข้าวกันพี่น้อง กินข้าวกัน กินข้าวแล้วจั่งสิออกหาต่อ ข้าวกินน้ำแล้วก็ลุยหาเห็ดต่อเด้อครับผม เห็ดหยังกัน
แดง
แดง
ผึ้งแดงขาลาย
ดอกงามเนาะ
มีดอกเดียว หมู่พวกบ่มีเด้อ
คนก็หลายเก่าเด้อครับมื้อนี้ ส่วนมากเพิ่นสิขึ้นมานอนกันเด้อครับผม นอนหาเบิดคืนเลย ที่เพิ่นขึ้นมานอนนี่คือว่าหยังปกติ ทางขึ้นทางลงมันลำบาก คือขึ้นมาแล้วต้องเอาให้คุ้มเลย เขาก็มานอนหาเลยครับ สายๆ เขาก็กลับลงไปบ้าน เอาเห็ดไปขาย เหลืองเหลือง
คือเห็น
ดอกเดียว
บ่มีหมู่ มันจังได๋ นี่เด้
ดอกบาน โอ้ย กำลังบานนี่
กำลังบาน เห็นสองดอก
ขาวกำลังเป็นไข่
ขอเป็นหมู่เนี่ยเนาะ ต้องใช้หลงตาเพิ่น
อยู่กับทางเลย
หมู่เพิ่นเอาไปแล้วนี่ เหลือไข่เดียว
แดง
แดงขาลาย
ไข่ละโงกขาวเลย ละโงกก็ออกแน่เด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันเพิ่น
เพิ่นมานอนไต่เลยเนาะ
มานอนไต่
นอกจากสิหลงตาเพิ่นอีหลี
สิหลง
เบิ่งว่ายังเพิ่นย่างเหยียบ
เผิ้งหวานพี่น้อง
หลายดอกเลยจ้ะพี่น้อง เป็นหมู่เลย ดอกกำลังบานเลยค่ะ กำลังดันใบใหม่ขึ้นเนาะ
ผู้ลางคนเพิ่นเห็นเพิ่นบ่เก็บเอาเด้อพี่น้อง
เพิ่นว่าแต่เห็ดเผิ้ง
เพิ่นว่าแต่เห็ดเผิ้งขม เพราะว่าบ้านเพิ่นบ่กินเห็ดเผิ้งขมนะ เพิ่นเห็นก็เลยคิดว่าเป็นเห็ดเผิ้งขม
พูนดอกหนึ่ง
ดอกกำลังงาม
โอ้ย ดอกมัน โอ้ย จูม
หวานเด้อผม นี่ดอกเดียว อู้ เห็ดเผิ้งยังคือดอกงามแท้
แกงหวานนะ เห็ดเผิ้ง
ดอกงามเนาะ ขาแข็งเกดีเด้อ
ปาด โอ้โห
ขา
งามจ้ะ
เผิ้งหวาน โอ้ย สีเหลืองปื้อๆ แล้ว แดงขาลายเด้อครับผม ยังแถวสาบลาบอยู่
ขาเพิ่น งามแฮงเนาะ
งามมาก
อู้ ดอกหนึ่ง
แดงเก่งๆ เกือบเหยียบเป็น ย่างมาวันนี้บ่เห็น
น้ำ
เกือบเหยียบ สองดอกนะ เห็ดแฝด เห็ดแฝด
มักแต่ขาเพิ่นนี่แหละเบิ่ง
ขายาวเนาะ เพิ่งดี ที่ก็มี เอาลานสาโนงย่างผ่านไปนี่เองบ่เห็น เผิ้งหวานเด้อครับ
ขาสั้นๆ เนาะ
จุกหรือไข่ กำลังสิมืนตาตอนนี้
กำลังมืนตา
โอ้ หงดง หวาน พี่ ปุ่มใหม่บ่ หล่นแล้วพี่น้อง หล่นแล้ว
ตาย ครับ งามแท้
ทั้งหวายทั้งหวาน หวานและหวาน
ปาดขา อันนี้ผึ้งหวายเนาะ ผึ้งขม
ลองดู เออ ขาเนี่ย พี่เด็ก ผึ้งหวาย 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 ผึ้งหวายหรือว่า
ออกนำกันเลยเนาะ
ผึ้งหวายหรือว่าเห็ดผึ้งขาลายนะพี่น้อง แถวบ้านเอิ้นขาลายเนาะ อยู่นี่เอิ้นหวาย ไปก้อย โอ้ย แซ่บ มันเป็นนี่เราบ่เคยกิน เราเก็บเอาแล้วซุมื้อนี่ <laughs> เดินขาลาย ขาอ้วนตะลุอยู่เนาะ
เอ้ย แซ่บนำขาเพิ่นนี่แหละ ผึ้งหวานเด้อจ้ะ อู้ เพิ่นอยู่เป็นหมู่
หวายกับหวานเพิ่นออกใกล้ๆ กัน เพิ่นสิออกนำกัน
ออกพร้อมกัน
ถ้าเบิดก็เบิดไปนำกัน ผึ้งหวาน ขาไหม โอ้ ถืกแมงแทะเนาะ พี่ๆ อู้ เห็ดผึ้งหวานมาแล้ว เป็นก้อนอยู่แล้ว ป๊าด ไปละ เบิ่ง
งามแฮง
เป็นก้อนอยู่
ไปไปไป
งามเด้ จะได้คักเนี่ย เปิดมันถ่ายรูปไปเบิ่งเนี่ย
งามแฮงเนาะ ดอกใหญ่
เก็บซะดอกนั้น เก็บก้อนเขาโลด
ว่าเพิ่นติ
อ๋อ เขาติโลด เก็บไปซะ กอเดียวพอแกงเลยพี่น้อง เบิ่งผึ้งหวานเด้อครับ นี่งามครับ โตเลย หือ
โคตรโพยแล้ว หวานเด้อจ้า
ของแท้พี่น้อง เอ้ย งามคัก
สมบูรณ์คักเนาะ
เอาตะกร้าที่สองพี่น้อง อีกดอกนึง เอาดอกนี้ ดอกนี้ไง เบิ่งว่าขาเขา บึ๊บ เผึ้งหวายพี่น้อง
เห็ดบดดินเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกกำลังงามเลยจ้ะ
เพิ่นสอนนะพี่น้อง น้องที่มามื้อนั้นนะครับ ที่กบเขียดหลายๆ แต่เพิ่นมาสอนสิได้บ่ สอนฮวก สองคนนี้เพิ่นนอนอยู่ตามน้ำป่านะครับนี่ เพิ่นลงไปยามบ่ายๆ ยามแลงขึ้นมาคืน มานอนอยู่นำป่า หาเห็ดขาย เต็มเลยว่ะคือ
ครับผม พอได้ พอได้กินอยู่มา พอได้สำราญอยู่ครับ
แบบนี้บ่แม่นพอได้กินดอกเด้อ ฮวก
คนเขาก็
ปาด ฮวกกบ
สำราญเบิ่ง สำราญเบิ่ง
เอาเทลงหันไป
ฮวกกบแม่ ไอ้ยะ
พอได้สำราญอยู่
ลากทีเดียว
ฮวกกบ
เอาว่าสิมันขาน้องเพชรเมื่อวานนี่ ฮวก
ฮวกกบแม่ ครับ เกิดเป็นโตบัดนี้สิว่าเต็มหนองอยู่บัดนี้
ใจเย็น ใจเย็น
บัดนี้เขาใจฮ้อน โอเค มีเขาเว้ย
อื้อหือ
หิวก็
เนี่ยนั่นเขียดอีก
มึงเสรีลุงสว่างมันยังว่าอยู่เนาะ
เอาไปใส่เบ็ดเนาะ
เอาไปใส่ปากคนนี้
หิวก็เอิ้นหาแม่
ฮวกกบหรือฮวกเขียดนี่
ฮวกกบ
หิวก็เอิ้นหาแม่เนาะ สงสาร
ฮวกกบครับ คักแน่เนาะ นี่ขาดเขาไปแล้วสองถุงปุ๋ยเลยนี่ เขาสอนไปสองถุงปุ๋ยแล้ว
ตัวใหญ่เร็วครับ
เขาสอนไปแล้วนะ
แม่น ก็ไปแล้วกันว่า สองกะตา สอนรอบสอง ปาด ปลาตองไหม
ปลาตองเยอะ
บ่ต้องย่านดับแนว บ่ต้องย่านสูญพันธุ์เด้อพี่น้อง หลาย
มันมีคือเก่า
มันมีคือเก่า พูดนะ เก็บนานเนาะ เก็บ อ้ายสิเอาไปกินบ้าน
แม่น เอาโลด เอาไปกินบ้านก็ได้ เอาไปกินแท้ก็ได้
นี่พูดนะพี่น้อง
บ่ได้แพงเลยละ มันก็มีอยู่เนาะ
อยู่ไสว่าหลายนี่มาประกวดมาแข่งกันก็อยู่นี่เลยนี่
ผู้คันมันใหญ่กว่านี้แน่เนาะ สิปุลุกไปลิ
อยู่ฟาร์มเขาเลี้ยงก็บ่หลายซ้ำมึงอะ กบฮวกกบพี่น้อง
คนสองตัวแรกที่ออกขา
อันนี้เขาสอนไปแล้วเป็นกะตาเลยนี่ อันนี้เพิ่นมาสอนทีหลัง คักอีหลี ครับ ครับ ครับ
เขาก็หูว่ะ มันก็มา
แดงขาลายเด้อครับผม ออกจากสอนฮวกแล้วมาเก็บเห็ดต่อพี่น้อง ดอกงามๆ ตอนนี้เขาก็หาออกไปเรื่อยๆเด้อครับผม ออกแล้ว โอ้ ขา
ขาลาย เออ ขาแม่ แต่แกงแสบเลย
ฮึบ เออ สาวนงฟาดบักอย่าง ขึ้น ขึ้นเลย ขึ้นเลย บ่ล้านขึ้น โอ้ย ขึ้นให้เมียกินแน่ เมียแพ้ท้องบ่ เดี๋ยวเฮาก็สิออกไปเรื่อยๆเด้อครับผม เริ่มย่างออกแล้ว
มาเด้อ มาเด้อ
เออ นั่น ของแท้ เออ นั่น ได้กินอยู่ตัวนี้ ได้เวลากลับเด้อครับผม มื้อนี้ก็หมานเด้อครับพี่น้อง เห็ดเฮาครับ ส่วนมากครับ ตระกูลเห็ดเผิ้งคือเก่าครับมื้อนี้
มีเห็ดเผิ้งแดงขาลายเนาะค่ะ แล้วก็
เห็ดเผิ้งแดงดอกงามเลย
จ้ะ เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งหวาน แล้วก็เห็ดเผิ้งขาลาย แล้วก็เห็ดบดดินค่ะ
แม่น พี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลายมื้อนี้บ่ค่อยหลายเนาะ รู้สึกว่า
จ้ะ
เพิ่นบ่ค่อยหลายมื้อนี้ ว่าสิมาเก็บคักๆเองขาลายมื้อนี้จังได๋จังบ่มี <laughs> แต่ก็
ขาลายใด
ขาลายขมแหม
โอ้
ขาลายขมแหมบ่มี
ดีแหละที่เฮาได้
เออ แต่ก็หมานที่เขาพี่น้องนี่ ฝนลงเม็ดอีกแล้ว แต่ว่ามื้อนี้เป็นแต่แดด แต่ว่าฝนปล่อยๆเนาะ ตกเป็นบางครั้ง
มื้อนี้ก็หมานค่ะ หมานเต็มตาพุ่นเลยเนาะ
แม่นครับ เฮาก็ขึ้นมาประมาณจัก 6 โมงเช้าได้เนาะ ขึ้นมา
สารพัดเห็ด
ครับผม ขึ้น 6 โมงเช้าลงเที่ยง ก็ได้สารพัดเห็ด เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม บางทีมื้อนี้เฮาอาจจะเดินทางกลับบุรีรัมย์นะครับ บางทีเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมเนาะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ